สวัสดีค่ะ ติดตามค่ำทันข่าวนะคะ คืนนี้ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สมเด็จพระสังฆราชประทานปริญญาบัตรผู้สำเร็จสามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์กว่า สองพัน คน ที่ห้องประชุมสุชีพปุญญานุภาพมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จไปประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรีโทและเอกใน ห้า คณะวิชา ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์รวมทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเฉพาะทางพระพุทธศาสนา จัดการศึกษาโดยมีหลักพระพุทธศาสนาแกนกลางของทุกหลักสูตรสาขาวิชา และทุกระดับการศึกษาผู้เรียนจะต้องเรียนเป็นกลุ่มวิชาเฉพาะทางด้วย กองบัญชาการตำรวจนครบาลเตรียมกำลัง สามพัน นายรับจราจรเปิดเทอมวันแรกค่ะ โดยกำลังจะคอยอำนวยความสะดวกหน้าโรงเรียนตั้งแต่ตีห้าของวันพรุ่งนี้นะคะ และจะเพิ่มกำลังบริเวณหน้าโรงเรียนที่อยู่ในย่านชุมชน และถนนสายสำคัญเช่นถนนสามเสน สุขุมวิท สีลมและสาทร เพื่ออำนวยการจราจรไปจนกว่าจะคลี่คลายพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ภูมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าวันพรุ่งนี้พื้นที่กรุงเทพมหานครมีโรงเรียนที่เปิดเรียนวันแรกร้อยละเจ็ดสิบส่วนที่เหลือร้อยละสามสิบจะเปิดในวันอังคาร จึงมีการประสานไปยังโรงเรียนต่างๆให้ทำความเข้าใจกับผู้ปกครองเพื่อใช้เวลาในการส่งบุตรหลานให้น้อยที่สุด ความคืบหน้าคดีซื้อบริการเด็กที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ นายกอบต.บ้านใหม่ยืนยันนะคะว่ามีหลักฐานแสดงความบริสุทธิ์พร้อมให้ทางอำเภอสอบสวนพรุ่งนี้ค่ะ นายวสุผันเงินนายกอบต.บ้านใหม่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีระบุว่ามีหลักฐานยืนยันได้ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกรณีถูกกล่าวหาว่ามีสมาชิกอบต.บ้านใหม่ซื้อบริการเด็กที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนพรุ่งนี้จะเดินทางไปที่อำเภอบางใหญ่เพื่อให้ทางอำเภอสอบสวนขณะที่นายบุญยฤทธิ์นิปวนิชปลัดอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนระบุในฐานะเจ้าพนักงานปกครองยินดีและเต็มใจเข้าให้ข้อมูลกับตำรวจในคดีนี้เพื่อให้คดีเข้าสู่กระบวนการและทำให้ความจริงปรากฏส่วนกรณีคนร้ายลอบจุดไฟเผารถยนต์ของนายไทยปุณณพุทธิพงศ์เชื่อไม่ทำให้ทุกคนหวาดกลัวและหยุดเคลื่อนไหวมั่นใจตำรวจจะจับตัวผู้ก่อเหตุได้ ทนายยืนยันค่ะแพทย์ณปภาตันตระกูลเข้าพบตำรวจปราบปรามยาเสพติดวันพรุ่งนี้ค่ะผู้บังคับการประจำกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยว่าตามที่พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียกแพทย์ให้มาพบในเวลา เก้านาฬิกาวันพรุ่งนี้ยังไม่มีการประสานขอเลื่อนเมื่อแพทย์เดินทางมาถึงตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาสมคบกันฟอกเงินก่อนจะพาไปส่งศาลอาญารัชดาส่วนจะยื่นคัดค้านการประกันตัวหรือไม่อยู่ในดุลยพินิจของพนักงาน ล่าสุดทนายความของแพทระบุว่าจะเข้าพบตำรวจตามกำหนดการเดิมโดยเตรียมเงินจำนวน ห้าแสน บาทไว้ประกันตัวและยืนยันว่าเงินจำนวน หนึ่งล้านเก้าแสน บาทนายอัครกิจหรือเบนซ์เรซซิ่งเป็นคนโอนมาให้เองในฐานะที่คบหาดูใจกันไม่ได้โอนมาเพียงก้อนเดียวแต่ทยอยโอนมาถึง สิบแปด ครั้ง ทหารสนธิกำลังกับศูนย์ปฏิบัติการพิทักษ์ป่ากระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเข้าค้นโรงโม่หินร้างซุกไม้หวงห้ามค่ะโรงโม่หินร้างดังกล่าวนั้นมีเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อย ไร่ค่ะอยู่ในอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่เจ้าหน้าที่ทราบเบาะแสว่ากลุ่มค้าไม้เถื่อนที่ลักลอบเข้าไปโค่นไม้ในป่าต้นน้ำของภาคเหนือและจะนำไม้มาพักเอาไว้ที่จุดนี้จากการตรวจสอบพบไม้ชิงชันแปรรูปกว่า ยี่สิบ ท่อนซุกไว้ใต้เศษกิ่งไม้และเขากวางสองกิ่งต่อมามีอดีตนายตำรวจแสดงตัวเป็นเจ้าของปฏิเสธไม่รู้เห็นเรื่องไม้ที่ตรวจยึดได้พร้อมระบุว่าโรงโม่หินได้ปิดกิจการไปเมื่อสองปีก่อนทำให้รถทั่วไปขับผ่านเข้าออกเป็นประจำจึงไม่รู้ว่าไม้ล็อตนี้มาจากไหนเจ้าหน้าที่จึงได้อายัดไม้ดังกล่าวไว้ตรวจสอบพร้อมกับนำตัวผู้ดูแลไปแจ้งข้อหามีไม้หวงห้ามและซากสัตว์ป่าไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเทศบาลเมืองศรีราชาเก็บกวาดขยะบริเวณหาดศรีราชาไปแล้วค่ะแต่ล่าสุดยังพบขยะจำนวนมากหลังน้ำทะเลลดระดับที่บริเวณชายหาดสวนสุขภาพเทศบาลเมืองศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะก็ยังมีการพบเศษขยะลอยเกลื่อนที่บริเวณริมชายหาดนะคะสภาพริมหาดเป็นดินโคลนสีดำเต็มพื้นที่และยังมีกลิ่นเหม็นอยู่บ้างเล็กน้อยค่ะ เนื่องจากว่าน้ำทะเลลดระดับลงทำให้ขยะจากเรือสินค้าที่ลอยอยู่กลางทะเลรวมทั้งขยะจากโรงบำบัดของเทศบาลและขยะที่นักท่องเที่ยวลักลอบทิ้งลงสู่ทะเลพัดเข้าสู่ชายหาดแม้ว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของเทศบาลเมืองศรีราชาได้ลงพื้นที่เก็บขยะไปแล้วส่วนหนึ่งค่ะ ชายชาวออสเตรเลียขับบิ๊กไบค์ใช้ความเร็วสูงพุ่งชนชายสูงวัยขับรถจักรยานยนต์ทำให้เสียชีวิตทั้งคู่ค่ะเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นที่ถนนสายสระบุรีหล่มสักอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ที่เกิดเหตุพบศพผู้เสียชีวิตทราบชื่อคือนายรันทมอายุ หกสิบแปด ปีนอนคว่ำอยู่กลางถนนห่างไปประมาณ ห้าสิบ เมตรมีรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ของมิสเตอร์เจอราร์ดชายชาวออสเตรเลียอาการสาหัสไหล่ซ้ายและข้อมือหักทั้งสองข้างเจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองไผ่แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมาจากการสอบสวนเบื้องต้นคาดว่านายรันทมกำลังขับรถจักรยานยนต์ข้ามเกาะกลางถนนเป็นจังหวะเดียวกับรถบิ๊กไบค์ชาวต่างชาติขับขี่มาด้วยความเร็วประกอบกับเป็นจุดอับของทางโค้งทำให้มองไม่เห็นจึงพุ่งชนอย่างแรงเป็นเหตุให้ทั้งคู่เสียชีวิต ห้างบิ๊กซีปัตตานีเตรียมเปิดให้บริการ สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะขณะที่หัวหน้าคณะผู้แทนพิเศษรัฐบาลเตรียมลงพื้นที่ปัตตานีพรุ่งนี้ค่ะ เกือบหนึ่งสัปดาห์หลังเกิดเหตุคาร์บอมบิ๊กซีปัตตานีมีผู้บาดเจ็บสูงถึง หกสิบเอ็ด คน เจ้าหน้าที่เร่งเคลียร์พื้นที่เตรียมเปิดให้บริการในวันที่ สิบหก พฤษภาคม เฉพาะพื้นที่โซนจำหน่ายของห้าง หลังสำนักงานโยธาจังหวัดยืนยันโครงสร้างแข็งแรงดี ขณะเดียวกันได้ประสานเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายร่วมทำแผนเผชิญเหตุ เพื่อวางมาตรการความปลอดภัยไม่ให้เกิดเหตุซ้ำอีกขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมลงพื้นที่พรุ่งนี้ก่อนประชุมครม.ส่วนหน้า สิบเจ็ด พฤษภาคม เพื่อนำข้อมูลมาประเมินสถานการณ์ เตรียมมาตรการเยียวยาเบื้องต้น สอบต.ประเมินความเสียหายเป็นเงินทั้งหมด สี่สิบ ล้านบาท นายเอ็มมานูเอลมาครงทำพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีฝรั่งเศสค่ะนายเอ็มมานูเอลมาครงพร้อมด้วยนางบริจิตมาครงสตรีหมายเลขหนึ่งเดินทางมายังพระราชวังเอลิเซ่เพื่อสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีโดยประธานาธิบดีฟรองซัวออลลองที่กำลังจะพ้นจากตำแหน่งให้การต้อนรับหลังเสร็จพิธีนายมาครงเดินทางไปวางพวงมาลาที่สุสานทหารนิรนามที่ประตูชัยฝรั่งเศสพิธีสาบานของนายมาครงครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่เขาคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งรอบสองเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา มาที่ข่าวกีฬาวันนี้นะคะวอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงแชมป์โลก เอฟ ไอ วี บี Women Cup World Championship ที่เมืองโกเบของประเทศญี่ปุ่นวันนี้เป็นรอบชิงชนะเลิศค่ะ รายการนี้ช่อง สิบสาม Family เพิ่งถ่ายทอดสดจบลงไปค่ะ ปีนี้ สอง ทีมสโมสรแชมป์จากต่างทวีปโคจรมาพบกัน และเป็นวาคิฟแบงก์อิสตันบูลแชมป์ยุโรปจากตุรกี ในชุดเหลืองดำชนะเรโซนาเซสริโอ แชมป์ทวีปอเมริกาใต้จากบราซิลไป สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อ สิบเก้า ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบเอ็ด คว้าแชมป์วอลเลย์บอลโลกทีมสโมสรหญิงปีนี้ไปครอง อีกรายการที่ช่อง สิบสาม Family ถ่ายทอดสดไปวันนี้เช่นกันค่ะ เป็นการแข่งขันเทเบิลเทนนิสเยาวชนและยุวชน เก็บคะแนนสะสมโลก Golden Series รายการ ไอ ที ที เอฟ World Junior Circuit Set Thailand Junior and Cadet Open ที่แฟชั่นฮอลล์ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์ รอบชิงชนะเลิศชายเดี่ยวรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี อิการาชิฟูมิยะมือวางอันดับ หก ของรายการจากญี่ปุ่น คว้าแชมป์รุ่นนี้ไปครอง โดยเอาชนะทักก้ามานาฟวิกัชจากอินเดีย สี่ต่อหนึ่ง เกม ปิดท้ายที่ข่าวคืบหน้าสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยเตรียมจัดการแข่งขันรายการใหญ่ระดับกรังปรีโก เอส ซี จี Thailand Open สองพันสิบเจ็ด ที่อาคารนิมิบุตรชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมถึง สี่ มิถุนายนนี้ โดยมีทีมนักแบดมินตันทั้งไทยและระดับโลกลงชิงชัยกันคับคั่งทั้งไซน่าเนวาลจากอินเดีย รัชนกอินทนนท์ บุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์และธนงศักดิ์แสงสมบูรณ์สุขถือเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพแบดมินตันประเภททีมชิงแชมป์โลกโทมัสและอูเบอร์คัพและรายการระดับซูเปอร์ซีรีส์ในปีหน้าต่อไป วันนี้หมดเวลาของค่ำทันข่าวแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ